Project DT เป็นอีกหนึ่งเกมที่ได้รับการพัฒนาโดย Developer ชาวเอเชียนะครับ ซึ่งทีมพัฒนาสัญชาติจีนบริษัทนี้มีชื่อว่า Digital Sky ในตัว trailer เราจะได้เห็น cutscene ที่บ่งบอกเรื่องราวของโลกที่ไม่เหมือนเดิม โลกที่มีประเด็นเกี่ยวกับมนุษย์และเครื่องจักรเข้ามาเกี่ยวข้องห้ำหั่นกัน เปิดมาเราจะเห็นตัวเอกที่เป็นผู้หญิงกึ่งไซบอร์กเข้ามาในอาคารร้างแห่งหนึ่งแต่ในนั้นเองศัตรูเจ้าถิ่นก็เริ่มขยับตัวและการต่อสู้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับ แล้วมันก็ทำให้เราได้เห็นตัวอย่าง gameplay อีกด้วย เท่าที่ดูผมเชื่อว่า Project DT คงได้รับอิทธิพลมาจาก Nier Automata Devil May Cry และก็ Bayonetta ผนวกกับการปรากฏตัวของบอสหุ่นยนต์หน้าตาแบบนี้ Metal Gear Solid ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจอย่างแน่นอน ตัวเกมนั้นมีพื้นฐานของ Hack and Slash ที่เน้นการต่อสู้ที่รวดเร็ว ตัวเอกจะใช้การต่อยและเตะเป็นทักษะการต่อสู้ครับ มุมมองบุคคลที่ 3 จึงเหมาะที่สุดกับเกมสไตล์นี้ โดยนอกจากการทำ combo อย่างต่อเนื่องแล้ว มันยังมีจุดสังเกตหลาย ๆ อย่างที่ช่วยบอกข้อมูลเกี่ยวกับตัวเกมได้มากขึ้นดังนี้เลยครับ ข้อแรกก็คือ Combo Scoring System หรือว่าระบบนับจำนวนฮิตที่มีการ grading ระดับให้ตั้งแต่ A ขึ้นไปจนถึง S แบบเดียวกับ Devil May Cry ข้อที่ 2 User Interface ที่แสดงประเภทของอาวุธบริเวณซ้ายบนของหน้าจอ ซึ่งผมเชื่อว่าเราคงได้เห็นอาวุธใหม่ๆที่มากกว่าแขนกลของตัวเอกอย่างแน่นอน เมื่อเกมได้พัฒนาไปมากกว่านี้ครับ ข้อที่ 3 ก็คือเกจเลือดที่อยู่ถัดลงมากับแถบสีเหลืองเล็กๆเรียงกันหลายๆอัน ผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่าแถบนี้เอาไว้ใช้ทำอะไร แต่ถ้าให้เดาไปก่อนก็คงจะเป็นพวกค่าพลังที่ใช้สำหรับ skill พิเศษต่างๆ นอกจากนั้นในฝั่งของเกจเลือดบอสก็จะมีไอคอน buff ขึ้นมาให้เห็นด้วย เป็นไปได้ว่าระบบสถานะต่างๆ อาจจะเป็นอีกระบบหนึ่งที่เกมใส่เข้ามาครับ ข้อที่ 4 ก็คือมิติการต่อสู้ของบอส ฉากที่เด่นที่สุดของวิดีโอตัวอย่างก็คือบอสที่ดูแล้วน่าจะล้มได้ไม่ง่ายแน่นอน แม้ว่าจะเป็นเกมแนวรัว combo ก็ตาม อีกทั้งบอสยังมีร่าง 2 ที่คั่นด้วย cutscene เท่ๆอีกด้วย นอกจากนั้นทางผู้พัฒนายังโชว์ให้เห็นด้วยว่าเกมของพวกเขานั้นเล่นได้จริงนะครับ โดยการตัดเอาฉากที่เขานั่งเล่นมาเป็นวิดีโอแทรกให้ดูไปพร้อมกันทว่าข้อมูลเกี่ยวกับ Project DT ในตอนนี้ก็ถือว่ายังน้อยมากๆนะครับ ผมได้ลองหาข้อมูลจากหลายๆแหล่งก็มีเนื้อหาที่คล้ายๆกัน เรารู้เพียงแค่เกมพัฒนาโดยใช้ Unreal Engine 4 ยังไม่มีวันวางจำหน่ายที่ชัดเจน ยังไม่บอกว่าลงให้เครื่องอะไรบ้าง แล้วก็ยังอยู่ในช่วงของการรับสมัครทีมงานเข้ามาช่วยพัฒนาอีกด้วยดังนั้นคุณผู้ชมที่เห็นเกมนี้แล้วอยากเล่นก็คงจะต้องรอไปก่อนนะครับ เอาไว้ถ้ามีข้อมูลอะไรมาอัปเดตผมค่อยมาเล่าให้ฟังกันอีกเหมือนเคย ทีนี้ในความคิดเห็นของผมนะครับผมดูแล้วผมก็ชอบนะดูแล้วเชื่อว่า Project DT มีความเป็นไปได้ที่เกมนี้จะได้ออกมาให้เราได้เล่นแน่ๆครับคือผมชอบตรงที่เขาตัดวิดีโอตอนที่เล่นเกมนี้มาให้ดูด้วยมันสัมผัสได้ถึงความตั้งใจและก็จริงใจของทางผู้พัฒนานะครับว่า Digital Sky กำลังพยายามพัฒนาเกมนี้จริงๆแถมตัวระบบเกมผมก็อยากให้คุณผู้ชมได้ลองสังเกต AI ของบอสนะครับคือไม่ธรรมดาเลยเพราะบอสมี skill ที่หลากหลายมากและดูจากการตอบโต้เรานั้นเรียกได้ว่าเขาพัฒนา AI มาได้ดีเลยเลยครับซึ่งสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเกมนี้บ้างก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะโดยผมจะทิ้งวิดีโอตัวอย่างเกมทั้งหมดให้คุณผู้ชมที่ยังไม่เคยเห็นที่ไหนได้ดูกันแบบเต็มๆในช่วงท้ายกันเช่นเคยอีกทั้งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือถ้าคุณผู้ชมเล่นเกมนานๆหรือว่าต้องทำงานกับจอคอมพิวเตอร์บ่อยๆก็อย่าลืมตัวช่วยอย่างแว่นถนอมสายตาของ Ophtus ที่ช่วยตัดแสงสีฟ้าที่ทำให้ใส่สบายแล้วก็อยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์ได้นานขึ้นด้วยนะครับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ facebook.com/ophtus โดยถ้าใช้ Code  The moof ก็จะได้รับส่วนลดอีก100 บาทอีกด้วยนะและสำหรับวิดีโอนี้ The Moof ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ